วันเชิญครับ
นะ อันนี้
เมื่อก่อนเดินอ๋อเนี่ยโอ้ยไม่เอาเลยไกลเลย
ทุกวันนี้ยังหลอก
ก็เฟี้ยวเลย
พี่วันหนูรบกวนส่งรูปให้หนูหน่อยนะนิดนึงแค่จะให้พี่เดือนดู
จะส่งปรับสมุดแล้วไหม จะส่งปรับสมุดแล้วไหม ก็เฟี้ยวเลย
พี่วันหนูรบกวนส่งรูปให้หนูหน่อยนะนิดนึงแค่จะให้พี่เดือนดู
เมื่อก่อนเดิน
นะ อันนี้
อ๋อเนี่ยโอ้ยไม่เอาเลยไกลเลย
ทุกวันนี้ยังหลอก
วันเชิญครับ